Step ของการใช้ Add on ของเรานะคะ เราจะแบ่งออกด้วยกัน สี่ step นะคะ step ที่หนึ่งนะคะ จะเป็น step ในส่วนที่ทางลูกค้านะคะ ต้องไปทำการ create account นะคะ กับเว็บของ BOT นะคะ เพื่อ register เป็นในนามของลูกค้านะคะ เพื่อที่จะเอาในส่วนของตัว เอ พี ไอ key นะคะ มา config ในระบบ SAP ค่ะ ซึ่ง หนึ่ง ลูกค้าก็จะมีตัว หนึ่ง account นะคะ สามารถให้ตัวแทนของบริษัทค่ะ ไปทำการ create account นะคะ แล้วก็เอาตัว เอ พี ไอ key ตัวนี้ค่ะ มา config ในระบบได้นะคะหลังจากที่เรา create account เรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องทำการ register new application ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ในเว็บของ BOT เช่นเดียวกันนะคะ เราต้องการทำ เอ่อ register ในส่วนของตัว new application เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ BOT เนี่ยจะให้ เอ พี ไอ key ของเรามาชุดหนึ่งนะคะ เราทำการนำ เอ พี ไอ key ชุดนั้นนะคะ มาใส่ในตัว add-on ของเราค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้งานในส่วนของตัว add on ที่เป็น exchange rate from BOT ได้เลยนะคะ step ที่หนึ่งนะคะ ตอนที่ใช้งาน add on นะคะ ตัวที่เป็น currency ที่เราทำการ implement กันว่าในธุรกิจของเราเนี่ย เราจะมีทำธุรกรรมกับสกุลเงินไหนบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ standard ของ SAP นะคะ คือหน้าจอในการกำหนดสกุลเงินค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ตัวที่เราจะลิงก์กับในส่วนของตัวเว็บ BOT ก็คือตัว ไอ เอส โอ currency ตัวนี้นะคะ คือ currency สากลนะคะ ตัวอย่างของกล้วยคือตัว ยู เอส dollar เนี่ยเรามี U เอ่อ ไอ เอส โอ currency เนี่ยอันเดียวนะคะ แต่เราแบ่งตัวรหัสที่ใช้งานในระบบ SAP เนี่ยเป็น สอง อัน จะเป็น ยู เอส นะคะ ที่เป็นสำหรับงานสกุลเงินขายนะคะ ยู เอส ดี จะเป็นสำหรับซื้อนะคะ เราสามารถกำหนดแบบนี้ได้ค่ะ ซึ่งตัวเว็บ BOT เนี่ยรองรับอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยสาม สามประเภทนะคะ ก็คือตัวสกุลเงินซื้อขายแล้วก็ average ที่เป็นถัวเฉลี่ยนะคะหลังจากที่เรากำหนดในส่วนของตัว currency เรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องมา config ในการดึงข้อมูลก็คือตัวที่เป็น add-on ของเรานะคะ BOT currency ตัวนั้นนะคะ โดยการระบุที่เป็น ไอ เอส โอ currency ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเชื่อมกับตัวที่เป็น ไอ เอส โอ currency ใน currency ของ SAP ค่ะ แล้วก็เลือกนะคะว่าสกุลเงินซื้อเนี่ยก็คือสกุลเงินรหัสอะไรนะคะ สกุลเงินขายเป็นแบบไหน average คือรหัสอะไรนะคะ ในส่วนของตัว ratio ตัวนี้นะคะกรณีที่เราทำธุรกรรมกับสกุลเงินที่มันมีหลักเยอะ อย่างเช่น Japan Yen หรือว่า ไอ ดี อาร์ ของอินโดนีเซียค่ะ เราจะต้องมีการกำหนด ratio นะคะ ตัวอย่างของกล้วยก็คือถ้าเป็น Japan Yen นะคะกำหนด ratio หนึ่งร้อยนะคะ ถ้าเป็น ไอ ดี อาร์ ของอินโดนีเซียเนี่ยจะกำหนด หนึ่งพัน ซึ่งตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยมีการทำธุรกรรมกับสกุลเงินที่มีหลักเยอะๆนะคะ ว่าเราต้องคูณ ratio เท่าไหร่นะคะ ส่วนสกุลเงินอื่นก็จะเป็น หนึ่งใส่หนึ่งไปได้เลยนะคะ